สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว สุชาติแฉ เริ่มแล้วรัฐประหารเงียบ เผย ไอ้โม่งที่ส่งขบวนเสด็จเข้าพื้นที่ชุมนุมไม่ใช่ประยุทธ์ นายสุชาติ สวัสดิ์ศรี ศิลปินแห่งชาติ โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า รัฐประหารเงียบเริ่มแล้ว รูปธรรมในเวลานี้ นอกจากการสลายการชุมนุมเมื่อเช้าวันนี้ ตัวอย่างต่อมาก็คือ การส่งทหารเข้าไปในรัฐสภา ขอให้กมธ.งดพูดเรื่องการเมือง ก็ไหนบอกว่าบ้านเมืองมีประชาธิปไตยแล้ว การเข้าไปในอาคารรัฐสภาไม่ใช่กิจของทหาร อยากรู้นักว่าประธานรัฐสภาและพรรคการเมืองต่างๆ จะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร ประยุทธ์และพวก ตั้งใจและจงใจ เพื่อการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ไร้ขั้นตอน ไร้หลักกฎหมายใดๆ มีการอ้างเรื่องโควิด-19 ตามเคย เริ่มต้นใช้วิธีแบบดาวสยาม คือโพสต์ของเหรียญทอง เมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่มเป็นเฟกนิวส์ แต่ที่จริงคือตั้งใจเปลี่ยนมาใช้กำลังทหารสลายการชุมนุมในช่วงตี 4ขอประณามการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ก็เพื่อใช้กำลังทหารแทนตำรวจ เหตุผลหลักในการสลายการชุมนุมคือ ขัดขวางขบวนเสด็จ ทั้งที่มีทางอื่น แต่ประยุทธ์ตั้งใจพาขบวนเสด็จเข้ามาหาผู้ชุมนุม นัดชุมนุมใหม่ที่ราชประสงค์ 16 นาฬิกา กลิ่นรัฐประหารโชยมา สงสัยกันว่าไอ้โม่งที่ส่งขบวนเสด็จเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมจะไม่ใช่ประยุทธ์ประเทศนี้มาถึงทางตัน แทนที่จะประกาศลาออกเพื่อแก้ปัญหา กลับประกาศถอยหลังกลับไปวนที่เดิม และครั้งนี้ที่เพิ่มเข้ามา คือความคับแค้นใจ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย แต่ก็ไม่ออกกลางแน่นอน ระบอบประยุทธ์คือตัวปัญหาโดยแท้ ไม่ว่าจะมองตำรวจอย่างไร มีเสียงยืนยันว่าตำรวจไม่ได้นำขบวนเสด็จเข้ามาในพื้นที่ชุมนุม แล้วถ้าเป็นเช่นนั้นมันเป็นใคร ดูกันใหม่ว่ามีการขัดขวางห้อมล้อมหรือไม่ มีแต่การเปล่งเสียงเท่านั้น ก็รู้อยู่ว่ามีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆ แล้วผู้ใดจะรับผิดชอบที่นำขบวนเสด็จเข้าไปเสี่ยง หรือเพียงต้องการให้เขาเป็นเครื่องมือทางการเมืองของตนเอง เพื่ออ้างว่ามีสถานการณ์ฉุกเฉินขั้นร้ายแรง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ